ล้ำหน้าโชว์
พบกับข่าวไอทีประจำสัปดาห์ไม่ใช่ข่าวกีฬานะครับฮะอะไรนะ อ๋อทำไมใส่เสื้อลิเวอร์พูลเปล่าไม่มีอะไรฉลองแชมป์เฉยๆ ข่าวแรกประจำสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลฉลองแชมป์ในบ้านนะครับหลังจากเตะในบ้านนัดสุดท้ายกับเชลซีนะครับก็ชนะเชลซีไปห้าประตูต่อสามแล้วก็มีการชูถ้วยอย่างเป็นทางการนะครับของพรีเมียร์ลีกเอาแค่นี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าอ่านข่าวกีฬานะครับมาข่าวไอทีดีกว่าข่าวที่ผมจะอ่านกันจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของ Gorilla Glass อ่าคุณผู้ชมรู้จักกันดีใช่ไหม Gorilla Glass เนี่ยผลิตโดยบริษัทที่ชื่อว่า Corning แล้วก็เขาก็จะมีเป็นรุ่นหลายๆรุ่นออกมาอย่างเช่น Gorilla Glass สาม Gorilla Glass สี่ Glass ห้า Glass หกทุกวันนี้นะล่าสุดก็คือ Gorilla Glass หก แต่ผมมารู้ความจริงหลังจากอ่านข่าวนี้นะครับว่าตั้งแต่ Gorilla Glass สาม ขึ้นมาทางบริษัท Corning เนี่ยไม่ได้เพิ่มพัฒนาด้านการทนรอยขีดข่วนเลยเขาไปเน้นเรื่องของการตกกระแทกจากที่สูงอย่างเดียวคือ Gorilla Glass สาม กับ Gorilla Glass หก มีการทนรอยขีดข่วนเท่าเดิมแต่ตกจากที่สูงได้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่าง Gorilla Glass ห้าเนี่ยตกจากที่สูงได้ หนึ่งจุดสอง เมตรโอกาสจอแตกมีน้อยลงไม่ใช่ว่าไม่แตกเลยมันมีบางเหลี่ยมที่มันอาจจะแตกอยู่แต่ส่วนใหญ่มันจะทนได้ก็เขาสุ่มเฉลี่ยทดลองโยนดูมันจะทำได้หลายๆครั้งแล้วก็เจ้าตัว Gorilla Glass สี่เนี่ยเขาบอกทนรอยขีดข่วนได้น้อยกว่า Gorilla Glass สามด้วยซ้ำ <laughs> แล้วพอมาถึง Gorilla Glass หก ทุกวันนี้ก็ยังทนรอยขีดข่วนได้เท่าสามแต่มีความสามารถในการตกกระแทกได้สูงถึง หนึ่งจุดหก เมตรอ่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนเป็นข้อเท็จจริงที่แบบว่าเออแปลกใจเหมือนกันนะทำไมเขาไม่พัฒนาด้านการทนรอยขีดข่วนเลยเพราะบางทีเราใส่ลงไปในเจอกุญแจรถเข้าไปเนี่ยเป็นรอยเลยเรียบร้อย <laughs> ต้องมาใส่กระจกกันรอยอีกนะฮะพูดถึงกระจกกันรอยมีคนเข้าใจผิดเยอะนะมีอยู่มีกระจกกันรอยยี่ห้อหนึ่งอยู่ในท้องตลาดนะฮะขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนั่นก็คือกระจกกันรอยยี่ห้อกอริลล่าผมอ่ะชอบไอเดียเขามากในการตั้งชื่อกระจกนะฮะเขาตั้งชื่อกระจกกอริลล่าทำให้คนทั่วไปเนี่ยรู้จัก Gorilla Glass อยู่แล้วอ่ะเขาก็คิดว่าเฮ้ยกระจกยี่ห้อกอริลล่ามันต้องเป็น Gorilla Glass แน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหมเออเจ๋งมากไอเดียดีมากเป็นยี่ห้อกระจกกันรอยยี่ห้อใหม่นะครับที่โผล่มาถึงปุ๊บขายดีแล้วเจ้าของเป็นคนไทยด้วยนะทราบว่าคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้เนี่ยน่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยอายุยี่สิบกว่าๆเองประสบความสำเร็จเร็วมากเพราะอะไรเพราะไอเดียเขาดีมากนับถือนับถือนะครับกระจกกอริลล่า <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ Gorilla Glass ก็ตามหรือใช่ก็ไม่รู้หรือเขาไปเอามาจากโรงงาน Corning หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะต้องไปสืบอีกทีหนึ่งแต่ว่าเจ๋งจริงๆเรื่องของบริษัท Corning เนี่ยนะฮะจริงๆ Corning เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตกระจกนะฮะคล้ายๆอย่างกระจกอาซาฮีอะไรเงี้ยเหมือนโรงงานอาซาฮีแล้วคนก็ชอบถามใช่ไหม ว่ากระจกอาซาฮีกับเบียร์อาซาฮีเนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าเจ้าของเดียวกันถ้าไปที่ญี่ปุ่นนะฮะตึกเขาเนี่ยบนยอดตึกเนี่ยจะมีรูปกลมๆเหมือนก้อนอุนจิอ่ะนะฮะเป็นตึกสีทองทองอยู่ย่านอะไรไม่รู้ในโตเกียวอันนั้นนะเป็นสำนักงานใหญ่ของอาซาฮีเลยนะฮะเขาทำทุกอย่างอาซาฮีนี่ทำเยอะมากทำกระจกทำสิ่งก่อสร้างทำอุปกรณ์ก่อสร้างเยอะแยะแล้วก็ทำเบียร์ด้วยนะครับทำเครื่องดื่มอะไรอีกหลายๆอย่างเป็นเจ้าของเดียวกันแต่จะเล่าเรื่องเจ้าของ Corning นี่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเกือบไม่ได้เป็นบริษัท Corning ที่ผลิต Gorilla Glass ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยเขาเริ่มต้นทำกระจก Gorilla Glass เนี่ยจากคำแนะนำของสตีฟ จ็อบส์นะครับในปี สองพันเจ็ด เนี่ยสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขากำลังสร้าง iPhone ตัวแรกขึ้นมา iPhone ตัวแรกคือ iPhone สอง จี นะฮะที่ออกเมื่อปี สองพันเจ็ด ตอนที่กำลังหาวัตถุดิบมาประกอบเป็นเครื่องอยู่เนี่ยสตีฟ จ็อบส์ก็ไปรู้จักกับเจ้าของบริษัท Corning แล้วก็ไปคุยกับเขาว่าเนี่ยบริษัทคุณทำกระจกไม่ใช่เหรอคุณมีกระจก temper ด้วยนะคุณตัดกระจกเป็นรูปหน้าจอโทรศัพท์แล้วส่งมา supply ให้ผมสิเออเจ้าของบริษัท Corning ตอนนั้นยังแบบว่ารับปากแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่เลยแบบว่าผมยังขอคิดดูก่อนนะผมไม่รู้ว่าผมจะว่างทำให้คุณหรือเปล่าเพราะว่าเขาขายกระจกแบบขายส่งไงเขาเป็นกระจกแบบแผ่นใหญ่ๆเอาไปใช้ในงานก่อสร้างเอาร้านกระจกเอาไปตัดคนนู้นคนนี้เอาไปใช้งานเขาไม่ต้องมานั่งทำ assembly พวกนี้ก็คือเขาผลิตกระจกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วก็ส่งไปเลยแบ่งรับแบ่งสู้อะว่าแบบไม่รู้จะทำดีไหมพอถึงเวลาใกล้ๆที่จะต้องผลิตแล้วสตีฟ จ็อบส์ก็จี้เข้าไปอีกครับว่าเอ๊ะตกลงคุณจะทำไหมถ้าคุณไม่ทำผมจะไปสั่งเจ้าอื่นแล้วนะเขาบอกทำก็ได้ทำก็ได้คุณอยากได้ temper สเปคไหนรูปทรงไหนอ่ะก็ตัดออกมาแล้วก็ช่วยกันพัฒนาในขั้นตอนที่แบบว่าทำเป็นชิ้นส่วนของโทรศัพท์เนี่ยสตีฟ จ็อบส์ก็ได้ให้คำแนะนำเข้าไปไงบอกว่าเฮ้ยกระจก temper เนี่ยมันต้องมีความหนาเท่านี้นะมันต้องมีคุณสมบัติความแข็งแกร่งเท่านี้แล้วมันก็ต้องมีความใสเท่านี้เพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นกระจกหน้าจอโทรศัพท์ที่ทำงานได้ work work คือ iPhone ตัวแรกมันเป็นตัวที่มีระบบ touch screen นะวูบวูบอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นสตีฟ จ็อบส์เขาก็เน้นเรื่องของกระจกเป็นพิเศษจนกระทั่งออกมาเป็น Gorilla Glass นะฮะซึ่งชื่อ Gorilla Glass เนี่ยมาตั้งทีหลังก่อนที่จะใส่ไปใน iPhone รุ่นแรกอีกทำให้บริษัท Corning เนี่ยกลายเป็นบริษัทผู้ผลิตกระจกหน้าจอที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นี่คือสตีฟ จ็อบส์เป็นคนชักชวนเลยนะโอ้โหถ้าวันนั้นเขาปฏิเสธนะอาจจะต้องไปใช้กระจกอาซาฮีหรืออย่างอื่นแทนก็ได้เออเล่าให้ฟังเลยเฉยๆนะฮะอันนี้นอกเรื่องไปไกลนิดหนึ่งทีนี้พอ Gorilla Glass เนี่ยผลิตมาเรื่อยๆ สาม สี่ ห้า หก นะฮะเวอร์ชันห้าเวอร์ชันหกรุ่นต่อไปต้องเป็นเวอร์ชันเจ็ดใช่ไหมครับ Gorilla Glass บอกว่าเขาจะไม่ตั้งชื่อเลขรุ่นว่าเป็นเจ็ดละเขาจะตั้งเป็นชื่อแทน Gorilla Glass รุ่นใหม่ล่าสุดต่อจาก Gorilla Glass หก คือ Gorilla Glass Victus นี่นะฮะเป็นทั้งวิกวาโปลับแล้วก็มุมตัดรวมกัน <laughs> เป็นวิกตัดอุ้ยเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วนะฮะตัวนี้มีการย้อนกลับมานะฮะคือเพิ่มความสามารถเนี่ยถามว่ามันเก่งกว่ารุ่นหกยังไงก็เพิ่มความสามารถในการตกกระแทกจากที่สูงเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหก เมตรใน Gorilla Glass หก เป็น สอง เมตรครับคราวนี้หล่นโอ้โหสองเมตรนี่เลยหัวเราแล้วนะคิดว่าถ้าหล่นจากบ้านชั้นสองเนี่ยโอกาสรอดยังมี นี่นะครับ ก็ลุ้นได้มากขึ้น และกลับมาเพิ่มความสามารถด้านการทนรอยขีดข่วน จากที่ไม่เคยเพิ่มเลยใน Gorilla Glass สาม มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ พอเป็น Gorilla Glass Victus รุ่นที่ เจ็ด เนี่ย สามารถทนรอยขีดข่วนได้มากกว่า Gorilla Glass หก สอง เท่า นี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดพ้นเหรียญบาท หรือว่ากุญแจรถหรือว่า <laughs> อะไรที่เป็นโลหะอยู่ในกระเป๋ากางเกงเราได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่มันแข็งแรงขึ้น ก็เป็นแนวโน้มที่ดี อย่างน้อยเขาก็หันกลับมาพัฒนาด้านนี้บ้าง ไม่ใช่เป็นเน้นเรื่องตกอย่างเดียวนะครับ ส่วนใครที่จะเอาไปใช้นะฮะเจ้า Gorilla Glass Victus ตัวนี้นะครับ มือถือเจ้าไหนที่เอาไปใช้ มีออกมาเรียบร้อยครับ มีข่าวออกมาว่า Samsung จะเป็นเจ้าแรกที่เอาไปใช้ และจะเป็นรุ่นที่เปิดตัวเร็วๆนี้แน่นอน ว้าว มันคือ Note ยี่สิบ หรือเปล่า ที่จะใช้กระจกเป็น Gorilla Glass Victus นี่ รอดูวันเปิดตัว ห้า สิงหาว่าใช่หรือไม่
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส Next G เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake